ตะวันลับฟ้าโอ้ยทางไปนา โอ้เดินขึ้นรถไถขี่รถไถ อืมทุ่งนาแดนนี้ไม่มีความหมาย เพียงกินโคนสปอย ดินทรายและเศร้า ไปไปไปทุ่งนา เห็นอากาศแล้วสดชื่น อยู่ชีวิตบ้านนอกคอกนา สบายสบาย ถูกใจก็คบกันไป คบกันไป เพราะฉันไม่สนอะไร แบบสบาย